รายการเปิดฟ้ากว้างของกองทัพอากาศ
ขอต้อนรับทุกๆท่านอย่างฉันมิตร เราผลิตรายการดีมีสีสัน ฟังเพลิดเพลินได้ความรู้ควบคู่กัน สารพันสรรหามาเล่าให้ฟัง รายการเราทออห่างไกลโลก บริโภคข่าวสารดีที่พร้อมพรั่ง รวมสาระนานามาให้ฟัง เสริมพลังกายจิตพิชิตโรคา มีธรรมะควบคู่รู้อย่างจิต มีแง่คิดจากนิทานให้คุณหนู ทั้งสัมภาษณ์คุณหมอรอฟังดู มีช่วงหนูขอบอกออกฮาเฮ โดยพูดคุยสื่อสารผ่านเสียงใส จากสุดใจผู้จัดสาวพราวเสน่ห์ ผลิตโดยวพอมิลังเล ปรบมือเฮมาพร้อมพรั่งฟังรายการ
คุณธรรมข้อหนึ่งที่ยังมีอยู่อย่างสมบูรณ์ในจิตใจของคนไทยก็คือการให้ การให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใดโดยสถานที่ใดก็ตาม เป็นสิ่งที่พึงประสงค์อย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องประสานไมตรีอย่างสำคัญระหว่างบุคคลกับบุคคล และให้สังคมมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยความสามัคคีธรรม พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทอห่างไกลโรคค่ะ
วันนี้ดิฉันนาวากาตรีหญิงดรสุดใจชาประเสริฐและนาวากาโทหญิงดรภัทรพรภัทรโยธิน เราทั้งสองคนรับหน้าที่นำสาระสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีค่ะน้องพัน and good afternoon fan club of ทอห่างไกลโรค who are the foreigner and wanted to listen to us และสวัสดีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศไทยและต่างประเทศทั้งที่ประเทศเกาหลีและสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ที่ฟังรายการย้อนหลังผ่าน Facebook รายการทอห่างไกลโลกของเราค่ะ
ค่ะ
น้องพันคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆเลยนะคะ แป๊บแป๊บปีแป๊บแป๊บปีนี่เรายังจำกลิ่นอายของความสนุกสนานของวันเอดส์โลกนะคะ ของที่เราได้จัดกันในวันเอดส์โลกของกองทัพอากาศด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้ที่วันเอดส์โลกจริงๆตรงกับวันไหนนะคะน้องพัน
ค่ะ ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีนะคะพี่น้อย และหลายหน่วยงานนะคะ ก็ให้ความสำคัญของการป้องกันโรคนี้ จึงจัดกิจกรรมละ ลดเลิกนะคะ ไม่ให้มีช่องทางการเผยแพร่ติดต่อโรคนี้ได้อย่างดีค่ะพี่น้อย
ค่ะ
ซึ่งก็นับว่าได้ผลดีมากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อีกไม่กี่วันนี้ทางกองทัพอากาศก็เช่นเดียวกับหน่วยงานอื่นๆนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมกำลังพลของกองทัพอากาศ นักเรียนทหาร ทหารกองประจำการ ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่เขตใกล้ใกล้เคียงของกองทัพอากาศเนี่ย จะมารวมกันค่ะ จำนวนมากเลย จำนวนตั้ง หนึ่งพั พันห้าร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมทั้งสาระแล้วก็การบันเทิง รวมทั้งก็จะได้พบเราสองคนด้วยนะคะน้องพัน
ใช่ค่ะสำหรับแฟนคลับนะคะท่านใดที่ได้ยินเสียงของเราสองคนต้องการมาเห็นหน้าตัวเป็นๆนะพี่หน่อยนะคะ
<laughs> เห็นแล้วหวังว่าจะไม่ผิดหวังนะ
แล้วก็ ใช่จำจำที่คุณยายใช่ไหมที่เราไป อธิบายคุณยายเนาะ
ค่ะ อ่า
ว่าเดี๋ยวเราจะไปบวชที่อินเดียใช่ไหมคะคุณยายก็นั่งวีลแชร์มาเลยมาพบเราสองคนที่โรงพยาบาลภูมิพลแต่ครั้งนี้นะคะคุณยายขาเราเปลี่ยนค่ะมาเป็นที่หอประชุมกองทัพอากาศอาคารทองใหญ่นะคะซึ่ง
<laughs> ค่ะ
แฟนคลับหลายๆท่านนะคะต้องการมาเห็นหน้าเราแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็เล่นเกมสนุกๆแถมมีรางวัลแจกมากมายนะคะพี่หน่อย
วันที่เท่าไหร่นะนะคะอีกทีค่ะ
ต้องมาพบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะอยากบอกว่าของขวัญเนี่ยหมดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาแล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ของขวัญและเล่นเกมนะคะต้องมาพบเราตั้งแต่
มาเข้าคิวเล่นเกม
ใช
แต่เช้า
่
อืม นะคะ แล้วก็มีนิทรรศการความรู้แล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับโรคเอดส์ด้วยนะคะ การบรรยายพิเศษเรื่อง เรื่องเล่าชีวิตผู้ติดเชื้อเอดส์โดยท่านเจ้าพระคุณพระอุดมประชาธรนะคะ แล้วก็คุณชาญเกษมเมืองสิริ แห่งวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะ การแสดงละครสั้นของเด็กๆเยาวชนค่ะ จากโรงเรียนรอบพื้นที่ของกองทัพอากาศนะคะ แถวเขตดอนเมืองในหัวข้อเรื่อง ป้องกันไว้ก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะและกิจกรรมดีๆนะคะก็จัดโดยนะคะคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ของกองทัพอากาศค่ะซึ่งมีแกนนำก็คือมีกองวิทยาศาสตร์ป้องกันค่ะกรมแพทย์ทหารอากาศหน่วยสุขศึกษาคณะกรรมการที่ปรึกษาชุมชนประจำโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะพี่หน่อยและแต่หัวข้อนะก็น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็การที่เราได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าตอนนี้พี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ก็ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังพลกองทัพอากาศนะคะพี่หน่อย
ค่ะ
นักเรียนทหารทหารกองประจำการ
ไม่ใช่แต่กองทัพอากาศนะ
ก็ ค่ะ
ทุกที่ทุกแห่งอืม
ใช่แต่ว่า ตอนนี้แหมเราก็มุ่งเน้นไงเพราะว่าเราจัดกิจกรรมให้กับ
อ่า กองทัพอากาศ
ใช่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ต้องมีองค์ความรู้แล้วก็ตระหนักถึงการป้องกันตนเองและบุคคลในครอบครัวให้ห่างไกลจากโรคเอดส์รวมถึงการอยู่ร่วมกับสังคมกับผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วย
ค่ะ ซึ่งเขาก็เป็น ผู้ที่เป็นมนุษย์หนึ่งคนน่ะนะคะ ที่จะต้องอยู่กับเชื้อนี้ให้ได้นะคะ และการที่เขาดูแลสุขภาพดีก็สามารถอยู่ กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาโรคเอดส์ก็ยังเป็นปัญหาร้ายแรงอยู่เช่นเดียวกันนะคะน้องพานกับหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศทางแถบทวีปแอฟริกาแล้วก็เอเชียค่ะ และยังคงเป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตของประชาชนทุกภูมิภาคทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทั่วโลกยังมีการรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกับที่อื่นๆทุกๆทุกๆแห่งทั่วโลกค่ะคำขวัญวันเอดส์โลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า Ending AIDS ก็คือเน้นไม่ติดไม่ตายไม่ตีตราเพื่อยุติปัญหาเอดส์ค่ะน้องพันธุ์
ค่ะ ค่ะ พี่น้อยสังเกตไหมว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือ เอดส์นะคะ ไม่ได้ลดลงเลยอะ ทั้งๆที่มีการต่อสู้กับโรคเอดส์อย่างยาวนาน ทั้งในบ้านของเราแล้วก็ประเทศอื่นค่ะ บางคนคิดว่าแหมเรารู้เท่าทันแล้ว การแพร่กระจายของเชื้อโรคน่าจะสงบลง แต่เชื่อไหมมันเป็นภัยแฝงที่เราหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าก็ไม่หลีกเลี่ยงกันอะ ยังท้าทายอยู่นะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ถุงยางอนามัย
ค่ะน้องพันธุ์คะบางคนยังไม่เชื่อเลยจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เชื่อนะ
ค่ะ
ว่าโรคนี้มีจริงๆก็อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ท่านแหละนะคะว่าจะคิดยังไงแต่ก็ต้องขอเชิญท่านที่ไม่เชื่อเหล่านั้นไปศึกษาดูงานที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะแล้วก็ฝากนับเมื่อไปแล้วฝากนับหัวกะโหลกด้วยนะคะที่พระคุณเจ้าท่านเทินทับถมเอาไว้ให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าที่ตายไปแล้วเท่าไหร่จากโรคนี้จริงๆนะคะเฉพาะที่วัดนั้นวัดเดียวนะคะวัดอื่นยังไม่นับหรือว่าโรงพยาบาลอื่นยังไม่นับนะคะ
อืม ค่ะ เยอะมาก อืม
แถมเมื่อป่วยแล้วคนก็ยังรังเกียจกันยกบ้านนะที่เรียกว่าตีตรานี่เองคือเลยต้องเอาคนไข้มาทิ้งไว้กับพระคุณเจ้าที่วัดพระบาทน้ำพุนี่เองนะคะแนวคิด Ending AIDS ในรอบนี้ก็คือในเรื่องของเป็นไงคะคำขวัญโลกเอดส์ก็คือ Ending AIDS นั้นเน้นไม่ติดไม่ตายไม่ตีตราเพื่อยุติปัญหาเอดส์นั้นหมายความว่าอะไรบ้างคะน้องพันธุ์
ค่ะ การไม่ติดนะคะ ก็หมายถึงว่าเราต้องลดการติดเชื้อรายใหม่ลงนะคะ การติดเชื้อจากแม่สู่ลูกจากเข็มฉีดยานะคะ ก็คือหมายถึงว่าใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี นั่นเองนะคะ
คือเข็มฉีดยาไม่ควรใช้ร่วมกันอยู่แล้วต้องเน้นอ่า
ใช่ แล้วก็ไม่ตายก็คือ ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคเอดส์เนื่องด้วยว่าผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าป่วยเป็นโรคเอดส์นะคะ สามารถเข้าถึงบริการของสถานบริการรัฐได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็ถึงบอกว่าไง
ค่ะ
ถ้ารู้ตัวว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเอดส์เป็นเอดส์แล้ว ต้องรีบมารักษานะ อย่าอาย
ค่ะท่านก็จะมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่าง มีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอย่างที่สามก็คือไม่ตีตราก็และเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อเอดส์ทั้งทางกฎหมายและก็ทางสังคมการศึกษาการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนั่นก็คือต้องเปิดโอกาสให้เขาอยู่ร่วมในสังคมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เขาบอกนะคะว่าถ้าคนไหนนะคะที่ติดเชื้อก็คือว่าคุณแม่ตั้งท้องนะคะ ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารู้ตัวว่าติดเชื้อต้องรีบรับประทานยาเลย เพราะว่าจะลดการติดเชื้อได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการติดเชื้อรายใหม่นะคะพี่หน่อย
อืม ค่ะก็คือไม่ถ่ายทอดไปสู่ลูกในครรภ์นี่เองนะคะ
ใช่
แล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้นะน้องพันธุ์แล้วก็หวังว่าถ้า ดับเบิลยู เอช โอ อยากจะลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำได้แล้ว ดับเบิลยู เอช โอ ก็เลยอยากจะลดลงจาก สามเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยรายใหม่ก็คือไม่ไม่ติดเชื้อเลยโอ้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็หวังว่าน่าจะทำให้ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่นั้นเราทุกคนก็ต้องรู้เท่าทันโรคนะคะต้องร่วมมือร่วมใจกันและเริ่มต้นจากใครคะน้องพันธุ์
ตัวเราเอง
ที่ตัวของเราเองค่ะอย่ามัวสัมมเรเทเมากินเหล้ามัวเซ็กนะ
อืม
นะมันสอดคล้องเนาะ
อืม
กินเหล้าแล้วก็จะขาดความยั้งคิดเนาะมันก็จะเป็นอย่างอื่นไปมั่วเซ็กอย่างว่านะคะอย่าสร้างพฤติกรรมเสี่ยงให้กับตัวเองเลยค่ะเช่นมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันหรือ
ค่ะ
ไปเที่ยวนะคะโดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยแล้วก็นำเชื้อมาเผยแพร่กับภรรยาซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะค่ะอยู่บ้าน
อยู่ที่ดี
ทั้งทีเอออยู่ดีๆก็สามีก็เอาเชื้อมาติดอีกนะคะซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ไม่แฟร์ นะคะ ไม่ยุติธรรม ก็ต้องแก้ไขส่วนภรรยายังไงคะสามีควักถุงยางมาใส่
ก็อย่าโวยวายจะมาใส่ฉันทำไมอะไรเงี้ยกับเธอไม่ไว้ใจฉันเหรอ
อ่า อ่าเผลอๆบอกว่า
มันใช่ไหม อืม
เป็นเรื่องอีกไงคือไม่เคยใส่แล้วมาใส่โวยวายอีกเราก็ต้องแง่บวกเลยว่าเขาป้องกันให้เราไม่ดีกว่าเหรอนะคะคือใส่ถุงยางเนี่ยป้องกันได้สารพัดโรคนะคะรวมทั้งโรคมะเร็งปากมดลูกอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอพูดอย่างนี้เป็นไงคะ
อืม
เรียกร้องจะให้ใส่ถุงยางอีก
ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเอามัชฌิมาปฏิปทาค่ะถ้าเขาไม่ได้ไปซุกซนที่ไหนก็ปล่อยไปทำธรรมชาติเอาพอดีพอดีนะคะ
ค่ะแต่แท้ที่จริงแล้วนะพี่หน่อยถ้าเราป้องกันโดยการใส่ถุงยางอนามัย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีนะและแถมป้องกันโรคป้องกันการมีบุตรป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองในซิฟิลิสรวมทั้งอื่นๆอีกมากมายมีแต่ดีกับดีอะถุงยางอนามัยเพราะฉะนั้นเรามารณรงค์ใช้ถุงยางอนามัย
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าไหมเนาะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
เอส เอส เอ เป็นเหตุให้คนล้มตายทุกคนต้องรวมแรงใจเพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากเอดส์โรคเอดส์เกิดจากเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสตัวนี้มีความร้ายกาจหากแพร่ว่องไวประมาณ จะมีโอกาสรับเชื้อเข้าไป
รังเกียจโรคเอดส์ได้แต่อย่ารังเกียจผู้ติดเชื้อเอดส์เป็นอันขาดนะคะ
ใจ ขอร้องพวกเราชาวไทย
เพราะเอดส์ติดกันได้สามทางเท่านั้นไม่ใช่ทางบกทางเรือทางอากาศทางติดต่อกันที่หนึ่งคือการร่วมเพศระหว่างหญิงกับชายระหว่างชายกับชายที่มีเชื้อเอดส์นั่นแน่ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงปิ๊งกันไปปิ๊งกันมาพากันไปป้องป้องซึ่งเรื่องเพศสัมพันธ์พูดง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป่าปีตีชิงหรือโดนดาบติดหมดนักศึกษาบางคนเคยถามดิฉันว่าอาจารย์คะหนูเล่นดนตรีไทยติดเอดส์ด้วยเหรอเล่นดนตรีไทยไม่ได้ติดเอดส์หรอกนะคะอันนี้อาจารย์พูดแบบภาษาแสลง เอดส์ไม่กลัวกลัวอดคราวนี้แหละจะกลัวทั้งอดทั้งเอดส์ อดทำให้ dead เอดส์ทำให้ตายแต่ชีวิตเราจะสบายถ้าเรารู้จักป้องกันเพราะโรคเอดส์เป็นโรคที่สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ไม่มีปัญหา ทางที่สองทางเลือดคือการใช้เข็มฉีดยาใช้ยาเสพติดประเภทที่เรียกว่าจึกเข้าไปก็ทำตาซึ้งเหมือนถึงสวรรค์ระวังเหอะนั่นแหละทางลงนรกนะไม่ใช่จึกหนึ่งก็ถึงแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าจึกหนึ่งก็เท่งถึงแล้วรวมทั้งการสักการเจาะหูก็ทำให้ติดเอดส์ได้ ทางสุดท้าย คือการถ่ายทอดเชื้อจากมารดาสู่ทารกในครรภ์เดี๋ยวเถอะทารกลืมตาออกมาก็จะต้องร้อง ลืมตามาชำเลืองดูโลก เกิดมาเป็นทารกก็ติดเอดส์จากมารดา มันก็น่าสงสารอยู่หรอกนะคะ แต่ก็มิได้หมายความว่าจะให้เกรงอยู่กับเอดส์ แม้บางคนไปเจอคนผู้ติดเชื้อก็เกรงไม่กล้าเดินผ่าน ไม่กล้าแม้กระทั่งสบสายตา มันก็ทำเกินไป ท่องเอาไว้เถอะว่า อดข้าวดอกนะชีวาวาย ไม่ตายดอกสิอดเสน่หา มีภรรยาคนเดียวดีที่สุด รวมกันเราอยู่แยกคู่เองตาย ถุงยางอนามัยก็ป้องกันโรคเอดส์ได้ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะ ถ้าขืนใส่ผิดที่ ผ่าไปใส่ที่นิ้ว อาการอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วง แต่ถ้าเราติดเชื้อเอดส์ไปแล้ว เราจะทำอย่างไร หลายคนวันที่โลกมืดมน คือวันที่ผิดหวัง สิ้นหวัง หรือวันที่คนรักจากลา แต่สำหรับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี คือวันที่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี จากคนรัก จากสามีที่หวังฝากผีฝากไข้ หวังจะสร้างโลกใบใหม่ที่เรียกว่าครอบครัวด้วยกัน
ความรู้สึกครั้งแรกที่รับรู้ผลเลือด ตอนแรกรู้สึกว่าตัวเองสับสนทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นขังตัวเองจะไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้นค่ะ คิดว่าต้องตายอย่างเดียว
วันแรกที่รู้ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี เสียใจมาก อยากฆ่าตัวตาย มันท้อใจไปหมด ไม่อยากกลับบ้าน กลัวคนที่บ้านจะรู้ สารพัดจะคิดไป
เสียใจนะ เสียใจมาก เพราะเราติดเชื้อจากสามี ตอนตัดสินใจแต่งงาน คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะสร้างครอบครัว อยากมีลูก เรารักกัน รักกันมาก ไม่เคยตรวจเลือด หรือตรวจสุขภาพมาก่อน และที่เสียใจอย่างหนัก ยังไม่เสียใจเท่ากับวันที่สามีตาย และลูกก็ตายไปอีก มันเหมือนหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว
บทสนทนาที่ผ่านมาจากประสบการณ์จริงของอ้อย เม และอ้อ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้หญิงจำนวนมากที่ต้องกลายเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากสามี ทำให้เรารู้ว่าความเชื่อของไทยที่สอนให้ผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว รักนวลสงวนตัว ไม่ได้ทำให้รอดพ้นจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี หลังจากติดเชื้อ เอช ไอ วี เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ทุกวันนี้พวกเธอทั้งสามคน อ้อย เม และอ้อ ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยความเข้มแข็ง และเผื่อแผ่กำลังใจที่มีให้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อด้วยกันในโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ด้วยแม้ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของพวกเธอจะเต็มไปด้วยความท้อแท้ แต่พวกเธอก็รอดและมีชีวิตอยู่ได้
พอได้มาที่โรงพยาบาลรู้ว่าหน่วยสุขศึกษาเอ่อเข้ามาคุยกับพี่พันธ์ก็เริ่มมีกำลังใจที่จะดีขึ้น และก็ได้มาพบปะเพื่อนๆเข้ากลุ่ม และตัวเองก็พยายามที่จะหาเข้ากลุ่มที่ว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อด้วยกัน มีที่ไหนอ้อยจะไปทุกที่เลยค่ะ เพื่อได้ความรู้และได้เพื่อนค่ะ ทุกวันนี้อ้อยเลยมีกำลังใจค่ะ และได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ อ้อยก็เป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและรับโทรศัพท์ฮอตไลน์อยู่ที่โรงพยาบาล
ช่วงที่มารักษาตัวในโรงพยาบาล ได้เจอผู้ติดเชื้อมากมาย ได้มาพูดคุยกับพี่พันธ์ และเข้ากลุ่มพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพ เลยเกิดแรงฮึดขึ้นมา เมื่อคนอื่นอยู่ได้ เราก็อยู่ได้เช่นกัน ผู้ติดเชื้อที่ทรุดมากๆ เป็นเพราะเขาไม่มีกำลังใจ แล้วก็ไม่มีข้อมูลด้วย ที่ผู้ติดเชื้อตาย เป็นเพราะเขาคิดว่าเอดส์เป็นแล้วตาย เป็นแล้วตายคิดอยู่อย่างนั้นก็เลยตายไปจริงๆ
หลังจากวันนั้นมาเราก็มีอาการติดเชื้อฉวยโอกาสด้วยวัณโรคปอด ซี ดี โฟร์ ลดลงจนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับยาต้านไวรัส จี พี โอ เวีย เอส สามสิบ ปัจจุบันมี ซี ดี โฟร์ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด รักษาตัวอย่างต่อเนื่อง กินยาอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ ทำงานตามกำลังที่มีอยู่ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าผู้ติดเชื้อก็สามารถที่จะทำงานได้ สร้างประโยชน์กับสังคมได้
หลังจากที่รอดตายจากโรคฉวยโอกาส อ้อยและเมและอ้อ ได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดให้กับผู้ที่ติดเชื้ออื่นๆ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายมันไม่สามารถกำจัดออกไปได้ แต่สามารถที่จะควบคุมให้อยู่นิ่งๆ ไม่ทำร้ายเจ้าของร่างกายได้
เคยมีเพื่อนไหม ไปไหนมาไหนด้วย เจ็บป่วย สุข ทุกข์ก็อยู่ด้วยกันตลอด คนอื่นอาจจะไม่มี แต่พวกเขามี และเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย ก็คิดว่า เอช ไอ วี คือเพื่อนแค่นี้เราก็อยู่กับเขาได้แล้ว
สิบปีที่เอดส์ทำให้เราเป็นเพื่อนกัน หากแปลตรงตัวก็คงหมายถึงการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้กลายเป็นสื่อกลางที่ช่วยหล่อหลอมให้เราได้เรียนรู้ ได้พยายามแก้ปัญหา ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน และสิ่งสำคัญทำให้เรารู้จัก รู้ใจ ถามไถ่ห่วงใยกัน มองเห็นคำว่าเพื่อนมากขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อพูดถึงทางเดินข้างหน้าหรือเวลาในอนาคต มันก็อาจหมายความได้ว่ามันจะไม่หยุดเพียงวันนี้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร จะสิบปีในวันนี้ หรืออีกยี่สิบปีในอนาคต ความเป็นเครือข่ายหรือความเป็นเพื่อนก็ยังไม่สางซา
กว่าจะมาเป็นชมรมมิตรภาพแห่งฟ้า เรามีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ติดเชื้อ มาร่วมพูดคุย วางแผนการทำงานร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องการเข้าถึงการรักษา การยอมรับจากสังคม และการเติมใจให้กัน ขอเชิญผู้ติดเชื้อทุกท่าน เข้ากลุ่มกับเราทุกวันจันทร์และวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องให้การปรึกษาชั้นสาม โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า ห้า
ค่ะ อย่าลืมเปิดโอกาสให้ผู้ติดเชื้อได้มีที่ยืนในสังคมนะคะ และก็ต้องขอบคุณพวกเขาที่ไม่เผยแพร่เพื่อ Ending AIDS เน้นไม่ติด ไม่ตาย ไม่ตีตราค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ไปแล้วนะคะ ในช่วงที่สองเรามาพูดคุยในเรื่องของธรรมะกันบ้างค่ะน้องพันธุ์
ค่ะ
ธรรมะจากอินเดียนะคะ ซึ่งเราทั้งสองเป็นผู้ประสานงานและผู้ร่วมบวชในครั้งที่สองนี้ก็คือบวชพรหมจาริณีทหารตำรวจและพลเรือนจำนวนสามร้อยหกสิบคนณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาอินเดียเนปาลค่ะ เป็นยังไงคะน้องพันธุ์ได้ความรู้มากมายจากองค์คุณแม่ธิลาพรจิตตภาวนาภิรัตกุลมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะน้องพันธ์ขอนำโอวาทธรรมของคุณแม่นะคะ ที่องค์คุณแม่ได้ฝากไว้กับอดีตแม่พรหมจาริณีทุกคนนะคะ หรือที่องค์คุณแม่มักจะเรียกพวกเราว่าเทพธิดาน้อยๆของคุณแม่นะคะ
อืมน่ารักจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะท่านเปรียบตัวท่านเองเป็นคุณแม่ทางธรรม ซึ่งพอเราได้ยินนะก็ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ น้องพันชอบมากเลยเวลาคุณแม่เรียกว่าเทพธิดาน้อยโหน้องพันรีบวิ่งเลยนะคะ แล้วองค์คุณแม่ที่แลพรท่านก็กล่าวว่าขอให้ทุกคนทบทวนได้ว่าเตรียมเสบียงบุญให้กับตัวเองแล้วหรือยัง เพราะว่าชีวิตนี้เวลาจะน้อยลงทุกขณะ ดวงจิตของเราผ่านมาแล้วหลายร้อยหลายภพชาตินะคะ ขอให้พวกเราพากันเตรียมเสบียงไว้ เพราะยังเดินทางอีกไกลนะคะ ไกลแสนไกลและระหว่างทางเราก็จะพบกับอุปสรรคมากมาย
ค่ะ
ที่จะขวางกั้นไม่ให้ไปถึงจุดหมาย และเสบียงบุญที่เราคิดว่าเราเตรียมไว้พอแล้วหรือยัง
ใช่แล้วค่ะ ก็สำคัญอีกค่ะ ท่านเน้นว่าอย่าหลงนะ อย่าหลงคิดว่าเสบียงที่เก็บไว้นั้นเป็นเพียงแต่เสบียงบุญเท่านั้น บางทีอาจจะถูกหลอก หลอกตัวเองค่ะ
ค่ะ
กลายเป็นสะสมเสบียงบาปก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือเราทำบาปโดยไม่รู้ตัวก็มี คุณแม่จึงเตือนว่าทุกท่านอย่าประมาท มันตรวจสอบมันสร้างเสบียงให้ครบ ไตรสิกขาก็คือทานศีลและก็ภาวนา ซึ่งคุณแม่ธิราพรจิตตภาวนาภิรัตกุลกล่าวว่าสิ่งที่ตัวท่านเห็นมันน่าเศร้าสลดสังเวชนะคะ ท่านจึงเมตตาทุกดวงจิตมันเพียรมันสร้าง ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราเอง ท่านจึงมีความเมตตาที่จะเฝ้าห่วงดวงจิตของลูกๆ ก็คือแม่เทพธิดาน้อยของคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เทพธิดาน้อยตั้งแต่นายพลลงมาเลยนะคะ
ค่ะ
ยัน ยันน้องๆพนักงานราชการเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่องค์คุณแม่พูดถึงไตรสิกขานะคะ ก็คือว่าทานศีลและภาวนา ตอนที่เราอยู่ที่อินเดียนะคะ พี่หน่อย เราก็ทำทานเสมอนะ องค์คุณแม่ธิราพรนะคะ ก็จะพาเราทำมหาทาน ซึ่งไม่มีใครบนโลกใบนี้นะคะ ทำทานบารมีได้ต้นพระศรีมหาโพธิ์กับพระได้มากถึงห้าร้อยกว่ารูปนะคะ
ค่ะ
ในสถานที่เช่นนี้
ค่ะถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจจริงๆนะคะค่ะ
ใช่ ถ้าเราจะเข้าใจนะคะ ก็คือคำว่าทาน น้องพันธ์อาจจะหมายถึงว่าทานก็คือการให้ การเผื่อแผ่แบ่งปัน เพื่อช่วยเหลือกัน เพื่อช่วยยึดเหนี่ยวทางสังคม เพื่อส่งเสริมสิ่งที่ดีงามนะคะ พี่หน่อย และการทำทานนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องส่งเสริมให้เราอยู่ร่วมกัน ได้บนโลกใบนี้ด้วยความมีระเบียบมั่นคงนะคะ แถมยังเป็นการฝึกหัดฝึกเกลาหัดเกลานะคะ
ใช่
พฤติกรรมภายนอก ด้วยกายวาจาและด้วยใจด้วยนะคะ พี่หน่อย ให้มีคุณธรรมและเอิบอิ่มเบิกบานผ่องใส
ค่ะ
ส่วนคำว่าศีลล่ะคะพี่หน่อย
คือทานนี่ฝึกใจให้รู้จักบริจาค
ค่ะ
รู้จักการให้ รู้จักการสละออกมาจากตัวเรา
กว่าจะหยิบเงินได้ออกจากปากกระเป๋า
ใช่ไหมคะ พอคิดว่าจะให้ โอ้ เสียดาย อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ ไม่ได้ ไม่ได้บุญ
ก็ต้องฝึกจิตที่จะบริจาค บริจาค บริจาค นะคะ ก็ทำให้เรารู้จักละวางสิ่งต่างๆ ส่วนศีลก็คือการข้อปฏิบัติตนขั้นพื้นฐานในพระพุทธศาสนาค่ะ เพื่อควบคุมพฤติกรรมทั้งกายและก็วาจารวมทั้งใจด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ให้ เอ่อ คิดออกนอกลู่นอกทางนะคะ ซึ่งก็มีพื้นฐาน ห้า อย่างนะคะ ก็คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต้องการความสุขสงบ แบ่งออกเป็นอะไรบ้างคะ น้องพันธุ์
ค่ะ ก็คือศีลห้าก็คือการเสพโดยไม่เบียดเบียนนะคะ อาชีวะวัฒธรรมกศีลนะคะ ก็คือการแสวงหาทรัพย์อย่างไม่เป็นเหตุเป็นผลให้ผู้อื่นเดือดร้อน อุโบสถศีลก็คือการไม่เสพกามคุณนะคะ ทศศีลก็คือการดำรงชีวิตอย่างนักบวช ภิกษุณีวินัยก็คือการดำรงชีวิตอย่างประหยัดและเหมาะสมค่ะ
อืม
นะคะ พี่หน่อย และสุดท้ายคุณแม่ฝากไว้ถึงการภาวนา
ค่ะ ภาวนานั้นคุณแม่เน้นมากเลยค่ะ น้องพันธุ์
ค่ะ
บอกว่าลูกๆทุกคนควรจะต้องทำเป็นประจำ คือเป็นภาวนาในด้านสมาธิและภาวนาในด้านปัญญา ซึ่งการภาวนาในที่นี้คือการปฏิบัติภาวนาหรือปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะ บำเพ็ญสมาธิภาวนา ซึ่ง เอ่อ หลวงพ่อหลายท่านหลายองค์นึงก็บอกเน้นเลยว่าต้องมีสมาธิก่อนถึงจะภาวนานะคะ ไม่ใช่ว่าแยกขาดจากกันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องทำปากขมุบขมิบขมุบขมิบเป็นภาวนาท่องมนต์อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ แต่นี้เป็นภาวนาเพื่อให้ภาวนาที่แปลว่าให้เกิดขึ้น ทำให้เป็นขึ้น ซึ่งสิ่งที่ยังไม่เป็นก็ทำให้มันเป็น สิ่งที่ยังไม่มีก็ทำให้มันมีขึ้น คือภาวนาเป็นทางจิตตภาวนา
ค่ะ
ค่ะ
พี่หน่อย เวลาตอนที่ภาวนานะ พอคุณแม่บอกให้นั่งทำภาวนาน่ะ หนึ่งชั่วโมงไหวไหม แหมน้องพันธุ์ไม่กล้าเลยอะ
อืม
ไม่กล้าบอกว่าไหวไม่ไหวอะ ต้องอดทนนะคะ เขาบอกว่าการภาวนาจึงเป็นการปฏิบัติฝึกหัดแล้วก็ลงมือกระทำ ถ้าใครยังภาวนาไม่ได้นะคะ บางคนนะ พอเราเราเล่าให้ฟังเขาบอกว่าการนั่งภาวนาทำไม่ได้หรอก เพราะว่านั่งนานๆมันเจ็บมันปวดนะคะก็เลยไม่นั่ง
อืม
แสดงว่าเรายังลดละเลิกกิเลสไม่ได้เราก็ต้องยิ่งฝึกความอดทนนะคะ คุณแม่คอยสอนอยู่เสมอว่าเราจะต้องอดทนภาวนาให้ได้ถึงหนึ่งชั่วโมง ยิ่งเราภาวนาได้เท่าไหร่เราก็จะมีความสุขและขณะที่นั่งทำจิตภาวนานะคะเราก็จะไม่ค่อยคิดไงไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นๆจิตเราก็จะว่างเราก็จะมีความสงบสุขนั่นเองค่ะและดังนั้นจิตภาวนาก็จึงหมายถึงว่าการเจริญจิตพัฒนาจิตการฝึกอบรมจิตใจให้มีความเข้มแข็งมั่นคงเจริญงอกงามค่ะพี่หน่อยแล้วก็ยังมี ก็เป็นการนอกจากฝึกอดทนแล้วนะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นการฝึกให้เรามีเมตตากรุณาขยันหมั่นเพียรและที่สำคัญมองใบหน้านะพี่หน่อยคนที่ทำจิตภาวนาเป็นประจำอ่ะ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นไงรู้ป่ะ
สดชื่นเขาบอกเป็นการทำคิวเทนทางธรรม
ใช่
นะ
อืม
คือมีความสุขมีความสดใสออกจากภายในมาสู่ภายนอกนี่เขาบอกงั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นคน
เป็นงั้นไหมคะน้องพันธุ์
ใช่แล้วก็เป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นสงบด้วย
อืมทุกครั้งที่พี่ทำจิตตภาวนานะคะรู้สึกว่าสามารถที่จะทำให้มีพลังในการทำงาน มากๆเลยนะคะทำเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้เรื่องนู้นคือเรามีจิตมีสมาธินั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะพอคุณผู้ฟังได้ฟังกันอย่างนี้แล้วก็ เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเริ่มทั้งทานศีลและก็ภาวนาตั้งใจปฏิบัติภาวนากันนะคะคุณแม่พิลาพรจิตภาวนาพิรัตกุลนั้นเน้นย้ำเสมอว่าการปฏิบัติอย่างน้อยก็หวังได้ว่าเป็นสิ่งที่ได้ถ่ายทอดไปนั้นเป็นจะเป็นประโยชน์ นะคะสำหรับทุกท่านทุกคนที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีพลังเข้มแข็งนะคะแล้วก็ข้อสำคัญค่ะทุกท่านการมีศีลห้าก็จะช่วยให้เรารอดพ้นจากภัยเรื่องเอดส์ด้วยค่ะ เผลอนิดเดียวนะคะเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วค่ะวันนี้เราทั้งสองคนขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการทออ่องไกลโลกจนจบค่ะ
หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือต้องการรับฟังรายการสุขภาพในเรื่องใดสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook รายการทอห่างไกลโรคค่ะติดตามสาระดีๆเรื่องสุขภาพกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับดิฉันนาวากาตรีหญิงดรสุดใจชาประเสริฐและนาวากาโทหญิงดรภัทรพรภัทรโยธินขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ